สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
BasketBros ครับ
ครับผมพี่รักเจ้าเก่าครับ
Max ครับ วันนี้นะฮะเราจะมา performance review เจ้าตัวนี้นะครับ เป็นรองเท้าคู่เกือบสุดท้ายที่ผมได้
อืม
performance test ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์โควิด
ครับ
นะครับ ซึ่งหลังจากเกิดเหตุการณ์โควิดเนี่ยก็ทำให้ผม test รองเท้าได้น้อยลง
อืมนึกว่าผมต้องอยู่บ้านติด
นะเพราะว่า ไม่ใช่
ไม่ติดใช่ไหม
<laughs> ไม่ใช่ เพราะว่าสนามส่วนมากอะไรเงี้ยคือจริงๆมันก็เปิดแหละ
อืม
แต่ว่าเอาตรงๆเราก็ไม่กล้าไปอะไรเงี้ย
เออเราก็ save ตัวเองไว้ก่อน
ใช่ เราก็เลยจะไปเล่นแบบอย่างเช่นแบบช่วงเช้าที่มันยังไม่มีคนหรือว่า
อืมเฮ้ยพี่เข้าฟิตเนสพี่ยังไปตอนเช้าเลยไม่มีคน
เออ หรือว่า
พี่ก็กลัวนะ
ไป test ที่สนามบ้านเพื่อนผม
อ่า
ที่เดิมนะครับ ก็ยังมี performance review มาให้ดูเรื่อยๆนะครับ
อืมครับผม
แต่ว่าอาจจะแบบไม่ได้เต็มรูปแบบมากนะอะไรเงี้ยครับ
ครับ
และนี่ก็คือ Kyrie Low 4 นั่นเอง เป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันครับ และนี่คือกล่องของ Kyrie Low 4 นะครับ ถ้าเกิดใครสังเกตอ่ะ มันจะเหมือนตัว Kyrie 7 เลย
เอ้ยผมไม่สังเกตผมไม่สังเกต
<laughs> มันจะเหมือน Kyrie 7 เลยแต่ว่าสลับสีกัน
อ่า อ่าอันนั้นเป็นสีดำ
Kyrie 7 จะเป็นสีดำแดง อันนี้เป็นขาวแดง
ครับผมเราก็เปิดมาก็เหมือนกัน
นะครับ ข้างในกล่องก็
นี่เป็นลายลาย
คล้ายๆนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันจะมีลายที่คนละลายแล้วกัน
อ่า
ต้องบอกว่าเป็นคนละลายนะครับ อ่ะ ตัวกล่องก็ประมาณนี้
ก็ถือว่าเป็นรองเท้าตัวรองที่ดี
พรีเมียมอยู่
ดูดี
รวมถึงนี่คือหน้าตาของมัน
อ่า
นะครับ จะบอกว่า Kyrie Low 4 เนี่ย วัสดุแม่งดีนะ <laughs> ดีเกินคาดเลย
คือ อย่างหนึ่งจะบอกว่า <laughs> เราไม่ค่อยได้ทำรองเท้าตัวรองๆนะ
นี่คือครั้งแรกใช่
ใช่
คือต้องบอกว่าแฟนๆเราอะเหมือนก็มีแบบเข้ามาถามอยู่เรื่อยๆพี่
ก็มี อ่าครับ
review ตัวนี้หน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างที่บอกว่าคือน้ำหนักตัวผมเยอะ
อ่า
แล้วแบบพวก
ครับ
budget model อะส่วนมากมันเอาน้ำหนักผมไม่อยู่ มันจะทำให้ผมปวดเข่าอะไรเงี้ย
อืม
ใส่เล่นแล้วแบบมันต้องเบรกนาน
อืม อืมครับ
ก็เลยไม่ค่อย review
แต่ถ้ามีคนสนใจส่งมาให้เรา review เราก็ทำนะ
<laughs> เออ
ใครอยากให้ review ก็ส่งมาสิ
ใช่ อ่ะ ตัวนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณ Swoosh BKK ด้วยนะครับ
<laughs> ครับ
ที่ส่งมาให้เราตั้งแต่แบบวันแรกที่มันวางขายก่อนวางขายด้วยอ่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เออ นะฮะ
นี่ก็ใช้เวลา สัก
test นานเหมือนกัน
เออหลาย
2-3 อาทิตย์อยู่
ใช่ใช่ประมาณนั้น
นะครับ ก็ตัวนี้นะฮะเป็นรองเท้าตัวรองของ Kyrie
ครับ
นะครับ แต่ว่าเทคโนโลยีเนี่ยไม่ได้น้อยเลย แล้วก็จะบอกว่า รองเท้า Kyrie Low เนี่ยได้รับความนิยมในบ้านเรามากๆ เนื่องด้วย 1 คือราคาดี
เฮ้ยมีขนอะไรข้างในอ่ะ
2 ขนลูก 2 <laughs> คือเทคโนโลยีก็ไม่ได้แย่
อืมอันนี้ก็เบาอยู่นะ
นะครับ ใช่
น้ำหนักดีอยู่
ตัวนี้ใกล้เคียงกับ Kyrie 7 เลยน้ำหนัก
ครับ
นะครับ แล้วก็ตัววัสดุที่เอามาใช้
เบาเลยแหละ
ค่อนข้างดีนะครับ เดี๋ยวเราจะมา review กันเป็นส่วนๆเลยแล้วกันนะครับ
ครับ
เริ่มที่
จริงๆจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าอย่างนี้ Kyrie Low เนี่ย มันจะมีรุ่น2รุ่น3ที่ออกไปแล้ว
คนนิยม
ใช่คือด้วยความที่ว่าพี่ว่ามันสวยนะ ส่วนตัวนะพี่ก็ชอบนะก็ว่าสวยดีแต่ว่าเราก็ไม่ได้เอามา
อืม
review กันก็มีตัวนี้แหละ
ใช่
ที่ได้
ใช่
review กัน
ครับ ก็ตามเสียงเรียกร้องแหละ
อืมอยากจะบอกแค่นี้แหละ
<laughs> เออ อ่ะ เริ่มที่ traction นะครับ
ครับ
การยึดเกาะพื้นผิว ตัวนี้ผมจะบอกว่าพื้นอ่ะ เป็นแบบเดียวกับ Kyrie 7 เลย
ใช่แล้ว
ลายเดียวกัน เหมือนกันเป๊ะๆ ยางแบบเดียวกันนะครับ ดังนั้นเรื่องความหนึบอ่ะ หายห่วง
อืม
นะฮะ อันนี้คือหนึบหนึบหนึบดีเลยแหละนะครับ
ครับ
แล้วก็พื้นมีความแข็งแรง เพราะว่าตัวนี้เป็นแบบ XDR เนาะ
อืม
มันมีความหนา มีอะไรอย่างนี้ของมัน
ส่วนใหญ่รองเท้าของ Kyrie เนี่ยจะเป็น XDR
ใช่ ตัวที่ขายในเอเชียเนี่ยมันจะเป็น
ซะ ส่วนใหญ่เลย
EP
ครับ
พอเป็น EP เนี่ยนั่นแบบเกือบ 100% จะเป็น XDR
ครับ
นะครับ แต่ว่าตัวนี้เหมือนผมทำความสะอาดมาไม่เรียบร้อยเนาะ <laughs> ก็มีดำๆหน่อย
อืม
นะครับ
นิดหน่อยไม่เป็นไรหรอก
เออ แล้วก็traction ดีดีมากเหมือน Kyrie 7 เลยนะครับมีความ
ครับ คือถ้าใครใส่ Kyrie 7อยู่ก็รู้
รู้ว่าเป็นยังไงใช่ มันจะหนึบแล้วก็
หนึบฮะ
มีความแข็งแรงนะครับ นอกจากนี้ ตัว traction ตัวนี้ผม ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่านะ ผมรู้สึกว่าบางทีมันหนึบกว่า ตัวหลัก เออหรือว่าอาจจะเป็นเพราะแบบพื้นทึบหรือว่าอะไรหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจอาจจะคิดไปเองใครได้ลองแล้วก็มาบอกผมหน่อยว่าเป็นยังไง
อืม ครับแต่พี่ว่ามันเหมือนกันนะ
นะครับ ไม่รู้ผมอาจจะคิดไปเองก็ได้ไง
เออเออคิดเองอุปทานอุปทาน
<laughs> อ่ะ ถัดมาที่เรื่องของ cushion ระบบรองรับแรงกระแทกนะครับ
ครับ
เทคโนโลยีของตัวนี้คือใช้เป็น Cushlon
อือฮึ
ทั้งชิ้นเลย full length Cushlon
อืม ครับ
แล้วมีซูมด้วย
คือตอนแรกที่เขาสงสัยกันว่า
นะครับ มีซูมหรือเปล่าอะไรเงี้ย
คุดลอนทั้งชิ้นเลยเหรออะไรอย่างเงี้ย แล้วบังเอิญก็มี
มีคนไปผ่า
ใช่ไปผ่าเราก็จะเห็น เวเฟอร์เล็กๆอยู่ข้างใน
ซูมบางๆที่แบบไม่ต้องใส่มาก็ได้อะคือกูไม่รู้สึกอะไรเลย
เออ
นะฮะ
<laughs> พี่นึกว่าเวเฟอร์ใครเอาเวเฟอร์ไปวัดยัดในรองเท้าวะอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เออ คือ ด้วยความที่มันเป็น Cushlon เนี่ย มันก็จะทำให้รองเท้ามีน้ำหนักเบาในระดับหนึ่งแล้ว
ครับใช่อัน
นะครับ แล้วก็ feel ที่ได้เนี่ยมันจะแตกต่างจาก Kyrie 7 ตัวปกติ ตรงที่ผมรู้สึกว่า Kyrie 7 ปกติอ่ะมันจะ เราจะรู้สึกถึง court feel มากกว่า
อืม
เท้าเราจะอยู่ใกล้พื้นมากกว่า
ครับ
นะครับ แต่ว่าตัวนี้เหมือนมันมีความหนาเพิ่มขึ้น
อืม
นะครับ ก็เลยรู้สึกว่ามันอยู่สูงจากพื้นมากกว่า Kyrie 7 ธรรมดา
ครับ
ส่วนซูมที่หน้าเท้าเนี่ยไม่รู้สึกอะไรเลย นะฮะ อันนี้เอาตรงๆคือไม่รู้สึกว่ามี
อ่า
นะครับ แต่ว่าด้วยความที่มันเป็น Cushlon เนี่ย feel ที่เราจะได้ความรู้สึกเหมือนแบบคล้ายๆกับ เหยียบอยู่บนโฟมนุ่มๆหนึ่งอัน
อืม
คือ Cushlon กับ React อ่ะมีความใกล้เคียงกัน แต่ React อ่ะตอบสนองเร็วกว่า Cushlon นะครับ Cushlon เนี่ยมันจะมีความแบบ จมนิดนึง
อือฮึ
มันจะได้เรื่องนุ่ม มันจะไม่ค่อยได้ความการตอบสนองที่แบบเหมือนดีดสู้เท้าเท่าไหร่
ครับ
นะครับ ก็ ใส่แล้วใช้ได้ด้วยน้ำหนักผมอ่ะผมไม่ค่อยปวดเข่าเท่าไหร่นะครับ
อย่างนี้คนรูปร่างปกติอย่างพี่เงี้ยน่าจะชอบ
น่าจะชอบใช่
อีกอย่างว่าเป็นแบบโลด้วย
ถูกต้องมันจะเหมาะกับแบบคนที่แบบเหมือนสาย
อืม
speed วิ่งเร็วๆ หรือน้องๆเอาไปใช้ใส่ซ้อมอะไรเงี้ย
อ่าหรือว่า การเคลื่อนไหวเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ถูกต้อง แล้วก็ตรงส้นเท้าเนี่ยเท่าที่ลองใส่นะครับ ผมรู้สึกว่า มันเตี้ยกว่า Kyrie 7
อืม
ต้องบอกว่ามันสลับกัน Kyrie 7อะหน้าเท้าบาง ส้นเท้าหนา
อ่า อ่า
ไอเนี่ยหน้าเท้าหนา ส้นเท้าบาง
ส้นเท้าบาง
เออ ก็เลยเวลากระโดดลงมาอะไรเงี้ยก็อาจจะมีความรู้สึกเหมือนแบบยวบแล้วมันอยู่ใกล้พื้นนะครับ อาจจะ ถ้าน้ำหนักเท่าผมอะอาจจะรู้สึกนิดหนึ่งว่าแบบมันจม
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดคนที่น้ำหนักปกติเหมือนอย่างพี่รักอะไรเงี้ย
ครับ
อาจจะไม่ค่อยรู้สึกมากแล้วก็อาจจะชอบด้วย
อาจจะไม่ได้ไม่feel มันอาจจะไม่ได้ค่อยต่างกับ ตัว Kyrie 7ปกติเท่าไหร่
อืม ใช่ ใช่ครับ แล้วก็มาถึงในเรื่องของ Lockdown Support
อ่า
นะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเราสังเกตดูดีๆนะครับ Upper เขาอ่ะจะไม่ได้เป็นเหมือนของ Kyrie 7 นะครับ Upper เขาจะใช้เป็นเหมือนผ้า Ripstop คล้ายๆ LeBron 18 Low
ครับ
นะครับ ซึ่งมีความบางแต่ว่าก็แข็งแรงในระดับหนึ่งนะฮะ แล้วหลักๆที่เขาใช้เป็นเรื่องล็อกดาวน์เนี่ย ก็คือเขาใช้ไอ้ตัวปีกสองข้างเนี่ยแหละ
นี่
มันจะคล้ายๆกับไอ้ fingers ที่อยู่ของ Kyrie 7 เลย
ครับ
นะครับ เพียงแต่ว่ามันถูกใช้เป็นชิ้นเดียวกัน
อันนี้มันจะออกมุกมุกหน่อยๆนะเนี่ย
เออ ซึ่ง
สวยดี
สวยอันเนี้ยมันเป็นพลาสติกแบบมุกๆ
ใช่
คือผมไม่แน่ใจว่าความแตกต่างระหว่าง Fingers กับตัวเนี้ยมันแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน แต่สำหรับผมผมรู้สึกมันทำงานคล้ายๆกัน นะครับ ซึ่งตรงหน้าเท้าเนี่ยมันจะกดหลังเท้าเราอะได้ดี เพียงแต่ว่าที่รู้สึกเลยคือมันไม่ได้โอบเหมือนแบบถ้าเกิดว่า Kyrie 7 ธรรมดา
ครับ อืม จะโอบจากนี้มาเลย
ใช่ มันจะโอบจากด้านข้างเนี่ยขึ้นมาเลย
แต่เนี่ย ใช่
เวลาที่เราดึง
ตรงนี้มันจะอยู่แค่ตรงเนี้ย
ใช่ อยู่แค่หลังเท้าอย่างเดียว
ครับ
นะครับ แล้วก็ระบบร้อยเชือกก็ปกติไม่ได้มีอะไรนะฮะ
ทั่วไป
เวลาที่เราใส่เล่นเนี่ย มันมีอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึก ค่อนข้างชอบ
อืม
ก็คือส้นเท้าไม่ยก
อืม
จุดวางเชือกจุดสุดท้ายเขาอะ
ครับ
วางมาดี เวลาที่เรารัดเชือกจริงๆอะ
รูปเนี้ยรูบนสุดเนี่ย
ใช่มันจะเป็นอย่างนี้เลย
อืม
แล้วก็ข้อเท้าเราก็อยู่นี่
ครับ
ส้นเท้าเราก็จะไม่ยกเลย นะครับ เป็นตัวล็อกดาวน์ที่กลางๆแล้วกัน
อืม
นะครับ ผมก็ไม่ได้ว่ามันแบบดีที่สุด แต่ว่าสำหรับรองเท้า ตัวรองอะไรเงี้ย ก็ทำออกมาได้น่าประทับใจอยู่
ใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งสี
นะครับ
สีสวย
สีสวย
สีสวยแล้วก็
สีแบบเล่นสีสันดี
คือรองเท้าตัวรองที่มันมี story สีมีอะไรเงี้ยไม่ค่อยมีนะ มีตัวเนี้ยอยู่ๆก็อ๋อมันจะมี ตัวก่อนๆก็มี
มีไอตัว
มีอยู่
Kyrie Low 2มั้ง ที่เป็น
สองมีสามมีแต่ว่า
ที่เป็นสีส้มๆเหลืองๆอ่ะ
เออก็พวกนั้นก็จะ <laughs> แพงหน่อย
เออ
อืม
ตัวนี้มันก็มี story ของมันก็คือชื่อว่า Keep Sue Fresh
ครับ
นะครับ Sue เนี่ยคือ Sue Bird นะฮะเป็นตำนานของ Women NBA คนหนึ่ง
อืม
นะครับเขาก็มีเหมือนแบบสนิทสนมกับไคลี่อะไรเงี้ยแล้วไคลี่ก็เลยเคยพูดกับ Nike ว่าแบบให้ส่งสินค้าของเขาอะให้ซูด้วย
อืม
โดยที่ใช้คำว่า
อืม
Keep Sue Fresh
อืม
Nike ก็เลยเอามาตั้งเป็นชื่อสี
อืมอืม
อะไรประมาณนั้น
ครับ อันนี้พี่ก็ไม่รู้นะไม่รู้จักด้วยซูคืออะไร
นะครับ ซูคือฟ้องไม่ใช่ อ่ะ
<laughs> แต่เขาไม่ได้มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งอะไรกันใช่ไหม
ไม่มี
<laughs>
<laughs> มาถึงเรื่อง material นะครับ
ครับ
material ตัวเนี้ยอย่างที่ผมบอกเลยว่า ไม่แย่นะสำหรับรองเท้าตัวรองเป็น
อืม
material ที่ผมว่าพรีเมียมอยู่
โอเคนะ
เออ
ไม่ใช่แบบดูก๊อกแก๊กอะไรเลยนะ
ใช่พี่ ผ้าเป็นผ้า ripstop นะครับ
เออ
แล้วก็ไอ้ตรงเนี่ยที่คล้าย fingers เนี่ย
อ่า
ก็เป็นพลาสติกอ่อนที่แบบดูดีนะทำสีเหลือบๆมุก
พี่ อืมใช่พี่นึกว่ามันกึ่งกึ่งยางด้วยซ้ำไปนะแต่
ๆเออ
มันมีความแข็งมากกว่า
ตรงลิ้นหรือว่าตรงส้นเท้าอะไรพวกนี้เขาก็ใช้หนังที่แบบ
เออ
มีความแข็งแรงทนทานดูดี
ครับ
และตรงลิ้นอันเนี้ยผมบอกเลยแบบแม่งเป็นแบบปัก
อืมใช่
ทั้งชิ้น
มันดูแบบ
เออ ส่วนอันนั้นก็เป็นโลโก้ไคลี่ที่แบบเป็นนูนขึ้นมา3 มิติ
เออ ใช่มันดูไม่น่าจะเป็นรองเท้าตัวรองด้วยซ้ำไป
ใช่ดูดีมาก
เออ
นะครับ ก็
คือถ้าไม่มี
วัสดุ
Kyrie 7แล้วบอกตัวนี้ Kyrie 7พี่ก็เชื่อนะ
เออ ผมก็เชื่อ
<laughs> มันดูดีไป
เออ ก็เป็นวัสดุที่น่าประทับใจ
ครับ
นะครับ แล้วก็มาถึงเรื่องไซส์นะครับ ไซส์ตัวเนี้ยใส่เท่า Kyrie 7เลยใครที่ใส่อยู่แล้ว
อ๋อ เผื่อครึ่งเบอร์ว่าง่ายๆสำหรับเท้าบาน
ก็ ใช่ ถูกต้อง
โดยปกติเราเท้าบานเราให้เผื่อครึ่งเบอร์อยู่ละ
ใช่
เออมีลูกเพจพี่ลูกไม่ไม่ลูกเพจเรา เขามา
<laughs>
inbox มาคุยกับพี่เขาบอกว่าอยากให้เราอ่ะช่วยบอกสำหรับคนเท้าอูมด้วย
เท้าอูมคือหลังเท้าสูง
บานและอูมอาจจะประมาณนั้นเพราะเราจะพูดแต่เท้าบานเท้าบาน
อ๋อ
อืม
สำหรับคนหลังเท้าสูงเนี่ยจริงๆผมว่าปัญหามันไม่ได้อยู่ที่เรื่องตัวรองเท้า
อืม
มันอยู่ที่ลิ้น ว่าลิ้นน่ะมันกด
อ๋อ จริงๆแล้ว
หรือเปล่า
ปัญหามันอยู่ที่เท้าคุณนั่นแหละ
ไม่ใช่เฮ้ยใจเย็นๆดิโอ้โห
<laughs> ไม่ใช่
เขาอุตส่าห์ปรึกษาเรา
<laughs> โอเคโอเค
นะครับ ปัญหามันอยู่ที่ลิ้น
ครับ
ถ้าเกิดว่าเป็นรองเท้าแบบลิ้นแยกอย่างเงี้ย
อืมอืม
เขายังสามารถเหมือนแบบเอ้ยเอาเชือกตรงนี้หลวมหน่อย
อ๋อ อ่าอ่าอ่านึกออกนึกออกแต่ถ้าเป็นแบบ
อะไรอย่างนี้ได้ไง แบบ sock bootie
sock liner เออ
ถ้าเป็น sock bootie เนี่ยจบ
มันจะลำบากเลยใช่
<laughs> หลังเท้าอูมก็ ยัดไม่ลง
อืม
นะครับ
อันนี้คือวิธีแก้ปัญหากันในการเลือกรองเท้าสำหรับคนหลังเท้าอุ้มแล้วกัน
ใช่
เนาะ
คือถ้าเกิดใครที่มีปัญหาเหมือนแบบเอ้ยเท้าผมเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยแล้วผมค่อนข้างกังวลก็ทักมาคุยกันได้ใน inbox นะฮะ
อืมอืม ครับผม
ส่วนมากผมก็จะตอบ 100%แหละ
อืม
นะไม่ค่อยมีใครที่ผมไม่ตอบหรอกนะฮะ ก็
เออวันนี้ก็มีคนทักมาบอกว่าพี่แม็กบอกให้มาปรึกษาพี่รัก
อ๋อเห็นแล้วมันส่งมาให้ผมด้วย <laughs> พี่หลัก เออ ก็ประมาณนั้นนะครับสำหรับ position ที่เหมาะนะครับตำแหน่งที่เหมาะกับตัวเนี้ย
ครับ
ผมว่าเบอร์ 4 เบอร์ 5 ไม่ได้แน่นอน
อืม
ก็คือ power forward ไม่ได้
อ่าเซนเตอร์
center ไม่ได้
อ่า
เออ small forward ผมยังคิดอยู่เลยว่าได้หรือเปล่า นะครับเพราะว่า
แต่จริงๆเซนเตอร์บ้านเราอ่ะตัวไม่ใหญ่ เหมือนฝรั่งถ้าสมมติว่า อยากใส่เนี่ย
ก็ลองได้
สมมติชอบอย่างเงี้ยเออก็ใส่ได้นะ
คือต้องบอกว่าตัวนี้เป็นรองเท้าที่ไม่เหมาะกับคนน้ำหนักเยอะ
ครับ
เลยนะครับ เพราะว่าด้วยเทคโนโลยีที่มันแบบเป็น Cushlon เป็นอะไรเงี้ย มันไม่ได้หนามากด้วยมันไม่ได้มีความแข็งมากด้วยพอที่
อ่าอ่า คือมันอาจจะรองรับน้ำหนักได้ไม่เพียงพอ
ใช่ ใช่ มันเลยจะเหมาะกับคนที่น้ำหนักเบาๆแล้วก็เหมาะกับคนที่เคลื่อนที่เร็วมากกว่า
ครับ
เพราะว่าพื้นอ่ะมันบาง
ครับ
นะครับ มันไม่ได้บางมาก มันบางในระดับหนึ่ง
อืม
แต่ว่ามันจะเหมาะกับการเคลื่อนที่เร็วๆ เพราะว่าคุณไม่ต้องการให้มันสูญเสียแบบจังหวะที่ว่าพื้นยวบหรือว่าอะไรเงี้ย
อ่าใช่
นะครับ ก็เลยคิดว่าน่าจะเหมาะกับ point guard อะชัวร์แล้ว
อ่าอันนี้
shooting guard อะได้แล้ว
แรกๆเลยอ่าครับ
นะครับ ส่วน small forward ก้ำกึ่งนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนั้นโดยสรุปแล้วเนี่ย Kyrie Low 4เนี่ยเป็นรองเท้าที่ ผมประทับใจในคุณภาพ
อืม
ของวัสดุแล้วก็เรื่องพื้น traction ที่หนึบ ก็ประมาณนี้ ไปละ เจอกัน
สวัสดีครับ